พอรู้ว่าลูกสาวคนโตจะมาบ้านจ้ะแววก็รีบออกมาเลยตอนเช้าเมื่อคืนนี้ลูกสาวคนโตแววโทรมาบอกเนาะบอกว่าจะมาบ้านวันนี้จะพาเพื่อนมาบ้านด้วย เราก็เลยต้องรีบออกมาซื้อของเนาะเพราะว่า อีก2 ชั่วโมงแววก็จะต้องไปโบสถ์จ้ะในวันอาทิตย์ เราก็เลยรีบออกมา ซื้อของ วันนี้แววจะทำก๋วยเตี๋ยวไว้รอลูกสาวแล้วก็เพื่อนเขาด้วยจ้ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีถั่วงอกไหมนะวันนี้ ร้านนี้ไม่มีถั่วงอกจ้ะวันนั้นเรามายังเห็นถั่วงอกอยู่เลย วันนี้ไม่มี เดี๋ยวหลังจากที่เราไปโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องแวะไปอีกร้านหนึ่งจ้ะร้านนั่นน่ะจะมีถั่วงอกประจำ ทับทิมมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย ลูกละแค่2 ดอลลาร์เอง ขับรถกลับบ้านแล้วก็จะไปต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แล้วก็เหลือเวลาอยู่1 ชั่วโมงเราก็จะต้องเตรียมตัวไปโบสถ์จ้ะ เรากำลังขับรถไปโบสถ์จ้ะ ต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลามาโบสถ์นะเราก็เลยออกมาโบสถ์จ้ะ เราจะให้ดูใบไม้ ใบไม้เปลี่ยนสีแทบทุกต้นเลยจ้ะ เสร็จจากโบสถ์แล้วจ้ะเดี๋ยวจะแวะไปซื้อถั่วงอกที่ร้านค้าก่อนจ้ะ เมื่อตะกี้เขาไปซื้อถั่วงอกไม่มีจ้ะเราก็ต้องขับรถไปอีกร้านหนึ่งจ้ะ ไปดูว่าร้านที่3จะมีถั่วงอกหรือเปล่า เรามาหาถั่วงอกจ้ะร้านนี้เป็นร้านที่3แล้ว คอยดูว่าจะมีไหมถ้าไม่มีร้านนี้เราก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าขับรถน่ะตามหาซื้อถั่วงอก หา2ร้านเราไม่มี คอยดูว่าจะมีไหม โอ้คิดว่าไม่มีอ่ะ หาไม่เจอเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะตอนนี้ก็มาเตรียมจัดอาหารไว้ให้ลูกสาวคนโตแล้วก็เพื่อนของเขามากินข้าวที่บ้านจ้ะวันเนี้ยเมื่อคืนนี่นางโทรมาหาแม่บอกว่ามามีมามีเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าหนูจะมาบ้านนะ โทรมากลางคืนเราก็เลยไม่มีเวลาจัดเตรียมอาหารอะไรเลยก็เลยตื่นเช้ามาแล้วก็วิ่งวุ่นเลยไปหาซื้อของเพื่อที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ ลูกสาวคนโตกินจ้ะนี่ของเราก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พอดีเพื่อนสนิทลูกสาวคนโตของเราจะมาด้วยจ้ะ เราก็เลย ไปซื้อของหวานมาให้เขาเยอะแยะเลยเป็นเค้กเนี่ย เค้กลาวา เพราะว่าเพื่อนสนิทของลูกสาวคนโตของเราน่ะ นางท้องจ้ะท้องได้5 เดือนแล้ว แม่เราก็เลยรู้เลยแหละว่าคนท้องน่ะ ช่วงดึกๆใช่ไหมประมาณตี 2บางทีตี 1เที่ยงคืน อยากกินของหวานแต่ว่าของหวานในบ้านไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยซื้อของหวานเนี่ยพวกคุกกี้พวกเค้กนะให้เขาแล้วเขาก็เอาไปแช่ในตู้เย็นหรือไม่งั้นก็ไปแช่ในช่องฟรีซไว้ก็ได้แต่พอเวลาหิวเราก็ค่อยเอาออกมากินนี่จ้ะเพื่อนของลูกสาวคนโตแบบจ้ะ ท้อง แม่เราก็เลยซื้อไอ้นี่จะเป็นคัพเค้กเนาะ คัพเค้กหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนไปดูก่อนเอามัฟฟิน อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่มัฟฟินจ้ะ นี่ด้วยแล้วก็เค้ก เป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมสตรอเบอรี่นี่จ้ะ เวลาจะกินก็ค่อยเอาออกมาจากในช่องแช่แข็งก็ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ซื้อส่งให้นางด้วย เราจะบอกลูกสาวคนโตแบบเลยว่าห้ามเอาของเพื่อนไปกิน <laughs> เพราะว่าเขามาด้วยกันพอตอนกลับบ้านไงเผื่อแบบว่าเพื่อนคนท้องน่ะ อยากแบ่งให้เพื่อนด้วยบอกจะสั่งห้ามเลยบอกว่าห้ามแบ่งลูกสาวคนโตแบบห้ามแบ่งเพราะตัวเองท้องเอาเก็บไว้กิน นี่จ้ะเราจะให้ดูว่าแบบซื้ออะไรให้คนท้องเนาะ คนท้องน่ะ ชอบกินของหวานของเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ ส้มนี่ก็จะออกแบบว่าเปรี้ยวหวานจ้ะ นี่จะเป็นพวกของหวานแช่ในช่องแข็งเอาไว้ เอาอีกอันนึงอยู่ไหน อ๋อเราเร็วออกมาไม่หมด <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ด้วย เป็นชีสเค้กใช่ไหมล่ะ นี่ เดี๋ยวเขามาบ้านเดี๋ยวเนาะเขาเห็นแม่น่ะ ซื้อของหวานให้เขาต้องดีใจมากๆเลย เพราะคนท้องเนาะอยากกินพวกของหวานพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะตอนดึกตอนกลางคืนอย่างเงี้ย นี่จ้ะเหลือแค่รอเจียวกระเทียมกำลังเจียวกระเทียมจ้ะ กลิ่นเริ่มหอมละ ต้มน้ำจ้ะไว้ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ส่วนนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวของแหวว เราทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจ้ะ ส่วนลูกชิ้นเราก็จะลวกแยกต่างหากจ้ะ เนื้อหมูจ้ะที่แบบต้มเอาใส่กับน้ำก๋วยเตี๋ยวเอาไว้เนาะแล้วแบบก็ออกมาหั่นเป็นชิ้นๆจ้ะ แบบตุ๋นจนเปื่อยเลยจ้ะแบบตุ๋นตั้ง2 ชั่วโมง นี่จ้ะ ใครบางคนก็นี่ได้กินหมูได้กินหมู <laughs> คักอยู่เด้ลำรวยเนี่ยเฝ้าตลอด หิวตลอด ที่ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบก็ เอาออกจากถุงแล้วเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวสดจ้ะ2 ถุงใส่ในชามใหญ่ๆเลยเวลาเด็กๆเขาอยากจะกินเนาะเขาก็มาลวกเอาว่าเขาจะเอาเยอะเอาน้อยเนาะแล้วแต่เขาเลยจ้ะ เราไปหาซื้อถั่วงอกเราไม่มี ไม่ใส่ถั่วงอกก็ได้เนาะ ไปหาตั้ง3 ร้านไม่มีเลย เนี่ยเราทำน้ำส้มสายชูเมื่อเช้านี้หั่นพริกเอาไว้เราเทน้ำส้มลง กระบานพริกสดพริกสีแดงหมดจ้ะเหลือแต่พริกสดสีเขียว มีมะนาวผักชีต้นหอม มีถั่วลิสงถั่วดินขั่ว กระเทียมเจียวของเราก็ได้แล้วจ้ะ อย่าให้มันใหม่เนาะเอาแบบเหลืองทองๆเนี่ย เหลืองสีทองเนี่ยจะอร่อยกำลังพอกินเลยจ้ะ เทกระเทียมเจียวกัน ร่ำรวยก็ชะเง้อมองอยู่นั่นเดี๋ย หิวตลอด กินทุกอย่างร่ำรวยน่ะ เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกๆกินจ้ะ ส่วนร่ำรวยกันนั่งอยู่ตรงนี้ น้ำเดือดแล้วจะให้เด็กๆเข้ามาลวกเส้นกันแล้วจ้ะ เราจะออกมาเรียกบิลลี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วฮันเนี่ย It's ready.
Okay, I'll be right there.
บิลลี่ ลูกสาวมาบ้านจะล้างรถให้ลูกเล็กล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขัดรถให้ลูกก็อย่างดีเวลาลูกมาบ้านทีไรอ่ะบิลลี่อ่ะล้างรถให้ประจำเลยจ้ะล้างให้ทุกครั้งเลยล้างเสร็จแล้วก็ขัดเงาให้ด้วย เดี๋ยวจะไปเรียกลูกๆก่อนเด็กๆเขาอยู่บนบ้านกัน เดี๋ยวจะให้ดูสโมกกี้จ้ะอยู่ตรงนั้นสโมกกี้ สโมกกี้ สโมกกี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันเดี๋ยวเอาต้นไม้เข้ามาในบ้านแล้วจ้ะเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้ว ไม่งั้นนะต้นไม้ตายแท้ๆแหละเราก็เลยเอาเข้ามาในบ้านแล้วเนาะ พวกขนมพวกลูกอมช็อกโกแลตต่างๆ เราจะพามาดูรูปเนาะ นี่จ้ะรูปครอบครัว รูปแต่งงานของเรา เดี๋ยวไปเรียกลูกๆก่อนจ้ะ บิลลี่ลวกเส้นเป็นคนแรกเลยจ้ะ ชำนาญเลยในการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเวลาที่กินก๋วยเตี๋ยวกัน อะ
Just put some in.
เราจะให้ลวกเองจ้ะ
Stick it in the boiling water. There you go.
เปิดหน้าต่างจะร้อนร้อน ลูกสาวคนโตแบบลวกเส้นเองน้องชบาไปลวกลูกไป
I know, just put there somewhere.
No, what is that?
Peanuts.
Oh.
Peanuts, garlic,
เขาปรุง เครื่องปรุงกัน
vinegar and chili peppers, scallions, cilantro, lime, or as mommy would say, lemon.
ปรุงเครื่องปรุง
Put more broth in.
น้องจนาต้าลวก เส้นจ้ะ
It comes fast, careful.
I'm doing it on my spoon because I saw what you have to do.
Yeah, there you go.
เราซื้อหม้อหุงข้าวให้ลูกสาวคนโตแล้วจ้ะ แหวไปไว้หุงข้าว เราซื้อต่างหูให้เขาด้วย คู่หนึ่งเป็นต่างหูไอ้ งูจ้ะ แล้วก็ซื้อกระเป๋าเล็กๆให้เขาด้วยใบหนึ่ง น่ารักดี เอาห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้จ้ะเนี่ย แล้วก็เป็นกระเป๋าใบเล็กๆเนาะเผื่อเขาแบบว่าอยากใส่บัตร ATM ของเขาใส่บัตร ATM ก็ได้จ้ะ เนี่ย แล้วก็ข้าวสาร2ถุงจ้ะ